ทางด้านผู้การแต้มโพสต์แบบนี้ระวังนะเดี๋ยวทัวร์จะมาลงแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยคุณเนี่ยรู้จักคนบนเรือหรือเปล่าปรากฏผู้การแต้มวันนี้ตอบยังไง
บอกปฏิเสธไม่ได้รู้จักกับคนบนเรือแล้วก็ไม่ได้รู้จักใครทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในคดีก็คือมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามความรู้ความสามารถแต่ถ้าถามว่าเคยไปช่วยเหลือคนบนเรืออะไรหรือเปล่าแกยืนยันบอกไม่เคยติดต่อหรือคนบนเรือจะติดต่อมาให้ความช่วยเหลือ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าไม่เคยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนบนเรือ เอาฟังเสียงทางด้านผู้การแต้มหน่อยฮะ
ที่มาวิชื่อ นี่เรื่องอะไร
อาจจะมีการให้คำปรึกษาหรือว่า
ไม่มีหรอกเอาอย่างนี้
รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรือ
ผมเนี่ยออยการมา10 ปีตอนนี้ผมอายุ70นะ
ครับ
70นะผมไม่ได้มายุ่งเกี่ยวแล้วผมก็ไม่รู้จัก ไอ้เผือกที่มีเรื่องมีราวสักคนหนึ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดไปเกี่ยวพันใครเลยนะผมรู้จักอาจารย์เทพมากกว่าพวกนี้อีก
อืม
สิ่งที่ผมพูดนะผมพูดเรื่องข้อกฎหมาย
ครับ
ดังนั้นอย่าเอาผมไปเกี่ยว คนที่เอาไปเกี่ยวอ่ะนะ คุณต้องพูดให้ถูกอย่าเอาขี้ไปป้ายเขาคนอย่างนี้ไม่ใช่นักเลงหน้าตัวเมียก็คนพูดทำไมไม่พูดได้หมดอ่ะ
ครับ
มึงจะกักไว้ทำ กูให้ข้อกฎหมายกูไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้นหรอก
ครับ
ใช่ไหมกูไม่ยุ่งกับใคร
ปอก็ไม่รู้จัก โรเบิร์ตก็ไม่
รู้จักสักคนหนึ่ง
ครับ
ผมอายุ70แล้วผมไม่รู้จักหรอกผมไม่ได้มาสนใจผมพูดเรื่องแตงโมมาตั้งแต่ตกเรือครั้งแรกแล้ว
ครับ ข้อมูลบางแจ๊กเนี่ยเอาจริงๆจนถึงทุกวันนี้
ผมไม่รู้ผมไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์หรอก
ครับ
คือถ้าไปถามมันก็มากเรื่องเอาว่าเป็นข้อกฎหมายเนี่ย หลักการสืบสวนเนี่ยผมบอก
ครับ
ไอ้เรื่องอื่นไม่ต้องมาถามผม ผมไม่รู้เรื่องหรอกผมไม่ได้มีเกี่ยวข้องอะไรผมพูดอย่างเดียวเรื่องตำรวจเขาสืบสวนไงสมมติถ้าเป็นคดีแบบนี้ตำรวจจะสืบสวนแนวไหน เอางี้ดีกว่า ผมบอกไอ้อย่างเงี้ย
ครับ
คุณว่ามันอยู่ในสำนวนตำรวจอ่ะคุณคิดให้เอาสมองคิดผมอยากให้พี่น้องประชาชนฟังไอ้เรื่องอย่างเงี้ย ขนาดคุณยังได้แล้วตำรวจเขาไม่มีอ่ะ
ครับ
ตำรวจเขาไม่มีข้อมูลตัวนี้อ่ะ
อืม
แล้วคุณไม่รู้เลยตำรวจเขาสอบหมดแล้วอ่ะ
ครับ
คุณรู้ว่าที่คุณมาพูดอ่ะ
อืม
ผมบอกให้ฟังสิ่งที่พูดกันเนี่ย เขาอยู่ในสำนวนไปแล้ว
ครับมันไม่ใช่เรื่อง
ไม่ได้เรื่องใหม่
ครับหลักฐานใหม่
แล้วคุณไปถามไม่มีไม่ใช่
ที่ว่าจะรื้อฟื้นคดี
ไม่ใช่มันเป็นหลักฐานอะไรที่ในทางฆาตกรรมคือจะรื้อฟื้นคดีใหม่เนี่ยเพื่อนผมผู้ภาษาบอกว่า ต้องเป็น พยานหลักฐานสามารถพลิกคดีได้หลักฐานอะไรก็แล้วแต่อยู่ในสำนวนถือว่าไม่ใช่หลักฐานใหม่